สรุปทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ พื้นฐานการศึกษาในเบื้องต้น การศึกษาตรงกับภาษาอังกฤษว่า education ซึ่งมีนักวิชาการนักการศึกษาได้ให้ความหมายไว้หลากหลาย แต่โดยสรุปที่สำคัญ keyword ของคำว่าการศึกษาหมายถึงความเจริญงอกงาม การจัดการศึกษาต้องทำให้มนุษย์เกิดความเจริญงอกงาม ทางด้านสติปัญญาร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมจิตวิญญาณ หรือมีความงดงามในทุกๆด้านนั่นเองนะครับ จอห์นดิวอี้นักการศึกษาคนสำคัญกล่าวว่าการศึกษาคือชีวิต การศึกษาคือความเจริญงอกงาม การศึกษาคือกระบวนการทางสังคม และการศึกษาคือการสร้างประสบการณ์ที่สำคัญ ส่วนหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนักการศึกษาคนสำคัญของประเทศไทย กล่าวไว้ว่าการศึกษาเป็นเครื่องหมายทำให้เกิดความเจริญงอกงามในตัวบุคคล และในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติก็กล่าวถึง การศึกษาหมายถึงกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม เพราะฉะนั้น keyword จะใช้คำว่าการศึกษาครับ ในประเทศไทยจะ นิยมเปรียบการศึกษาเหมือนดอกกล้วยไม้ เนื่องจากว่าการศึกษานั้นจะเจริญเติบโตจะงอกงามได้นั้นจะต้องผ่านการบ่มเพาะผ่านการรดน้ำผ่านการดูแลเป็นอย่างดี ค่อยๆเติบโตแบบช้าๆอาจจะใช้เวลานานแต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะมีความสวยงาม เปรียบเหมือน กล้วยไม้หรือดอกไม้นะครับ ในองค์ความรู้ด้านการศึกษานั้นมีสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องอยู่หลายวิชา อาทิเช่นปรัชญาการศึกษา ซึ่งแปลว่าการแสวงหาความรู้ความจริง ที่เกี่ยวข้องกับ สภาพการหรือบริบททางสังคม ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานั้น จิตวิทยาการศึกษาเป็น สาขาวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของการศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ หรือ behavior จะอธิบายพฤติกรรมภายในพฤติกรรมภายนอกของมนุษย์ การศึกษาก็จะมีผลต่อการ พัฒนาพฤติกรรมของมนุษย์ และพัฒนาศึกษาจะเป็นวิชาที่ว่าเรื่องของการศึกษาเชิงสหวิทยาการ หรือมีการบูรณาการ สาขาวิชาหลายๆแขนงทั้งสังคมศาสตร์ทั้งการวิจัยต่างๆมาช่วยในการอธิบายปรากฏการณ์หรือการขับเคลื่อนการศึกษาครับซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ทีนี้เราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาศึกษาศาสตร์หรือ สาขาวิชาพัฒนาศึกษากันนะครับ พัฒนาศึกษาภาษาอังกฤษคือ development education เป็นความพยายามของนักวิชาการที่จะสร้างสรรค์นักการศึกษาแนวใหม่ ที่เรียกว่านักพัฒนาศึกษา เพื่อให้เป็นผู้นำในการพัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศอย่างเหมาะสม นักพัฒนาศึกษาจะต้องเป็นผู้มีศักยภาพในการพัฒนาการศึกษา เพื่อพัฒนาประเทศได้อย่างเป็นระบบและสร้างสรรค์ มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล และลุ่มลึกทั้งในมิติของความเป็นนักคิดนักวิจัยนักวิชาการมีความสามารถในการบูรณาการองค์ความรู้หลัก3ส่วนคือ ด้านศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ เรื่องศาสตร์ของการพัฒนาในมิติต่างๆได้แก่สังคมวิทยาการศึกษาเศรษฐศาสตร์การศึกษา มนุษยศาสตร์กับการศึกษามนุษยวิทยาการศึกษา รัฐศาสตร์กับการศึกษา และองค์ความรู้ด้านการวิจัยที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นพัฒนศึกษาจึงหมายถึง การพัฒนาการศึกษาโดยอาศัยองค์ความรู้ในเชิงบูรณาการ หลายๆส่วนเข้ามา ผสมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการวิจัยทางสังคมศาสตร์ ก็จะเป็นองค์ความรู้หลักในการพัฒนาศึกษา ทำให้นักพัฒนาศึกษานั้นเป็นนักคิดที่มีความรอบรู้ในเชิงสหวิทยาการ ในการพัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศ เป็นนักวิจัยที่มุ่งบุกเบิกแสวงหาความรู้ใหม่ในการพัฒนาการศึกษา และพัฒนาศาสตร์ให้ก้าวหน้าในลักษณะของสหวิทยาการ เป็นนักวิชาการที่มุ่งพัฒนาและออกแบบกลยุทธ์ ที่มีคุณภาพ และคุณธรรมในการพัฒนาการศึกษาให้เกิดการพัฒนาประเทศอย่างสมดุล ใช้ความรู้หลากหลาย ด้านศึกษาศาสตร์ด้านสังคมศาสตร์ด้านการวิจัยเพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของ พัฒนาศึกษาศาสตร์ ต่อไปปรัชญาการศึกษา ปรัชญา philosophy เป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของความรู้ความจริงปัญญา ปรัชญาการศึกษาจะมีอยู่หลายแขนง เช่นปรัชญาจิตนิยม idealism จะมุ่งเน้นการจัดการศึกษาที่เน้นสุนทรียศาสตร์เน้นเรื่องคุณค่าทางจิตใจ เช่น ในสาขาวิชาศิลปะ วิชาดนตรี วิชาที่เป็นแนวคิดทางจิตทำให้คนเกิดสุนทรียภาพคือแนวคิดจิตนิยม สารัตถานิยม essentialism สารัตย่อมาจากเนื้อหาสาระ สาขาวิชานี้จะเน้นการสอนเนื้อหาสาระเป็นหลัก ให้ความสำคัญกับรายละเอียดของรายวิชาที่เป็นเนื้อหาสาระ สัจจนิยมหรือนิรันตรนิยม Perennialism ปรัชญาสาขานี้จะเน้นในเรื่องของการศึกษาความจริงอันเป็นนิรันดร์ที่ไม่สูญหายไปไหน เช่น เรื่องวัตถุโบราณ เรื่องสิ่งต่างๆที่ คงอยู่ได้ตลอด ไม่เสื่อมสลายหายไป ปรัชญาพิพัฒนาการนิยม Progressivism ปรัชญานี้จะเน้นการพัฒนาการในช่วงต่างๆ จากยุคหนึ่งไปสู่ยุคหนึ่ง หรือพัฒนาการของมนุษย์ ปรัชญาปฏิรูปนิยม Reconstructionism ปรัชญานี้จะเน้นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปสังคม เรื่องจิตอาสาพัฒนาสังคมจะเป็นแนวคิดของปรัชญาปฏิรูปนิยม อัตถิภาวะนิยม Existentialism ปรัชญานี้จะเน้นให้นักเรียนเรียนตามความถนัดและความสนใจของตนเอง อัตถิอัตตะแปลว่าตัวตน อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ปรัชญาประสบการณ์นิยม Experimentalism และ Pragmatism สังเกต keyword Experiment แปลว่าการทดลอง Pragmatism แปลว่าการปฏิบัติ ปรัชญานี้จะเน้นให้ผู้เรียน เรียนจากการทดลองการปฏิบัติ ให้เกิดประสบการณ์ตรง ให้ได้สัมผัสสิ่งนั้นจริงๆ ให้ได้รับรู้จริงๆ จากประสบการณ์จริง เพราะฉะนั้นแนวคิดปรัชญาประสบการณ์นิยมจึงเป็นแนวคิดของการจัดการศึกษายุคปัจจุบันที่เราเรียกว่า learning by doing หรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า active learning ก็ได้นะครับ Active Learning การเรียนแบบกระตือรือร้น หรือการเรียนแบบเชิงรุก เรียนผ่านประสบการณ์ตรงให้ได้ศึกษา กระบวนการคิดขั้นสูง การคิดวิเคราะห์ และก็การนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตจริง ก็จะสอดคล้องกับปรัชญาประสบการณ์นิยม ซึ่งมีผู้นำคนสำคัญก็คือจอห์นดิวอี้หรือจอห์นดุย Learning by doing เรียนจากการลงมือกระทำ เรียนผ่านประสบการณ์ตรง เพราะฉะนั้น ในการจัดการศึกษานั้นก็ ขึ้นอยู่กับว่า ผู้มีอำนาจ ในการจัดการศึกษา จะให้ความสำคัญกับปรัชญาไหน ใครที่มีแนวคิดตรงกับปรัชญาไหน เขาก็จะจัดการศึกษาออกมาให้ตรงตามปรัชญานั้น ยกตัวอย่างเช่น ในครูศิลปะหรือครูด้านของนาฏศิลป์ ด้านดนตรีต่างๆจะเป็นแนวคิดปรัชญาจิตนิยม idealism ครูกลุ่มนี้จะไม่ค่อยสนใจเนื้อหาสาระ จะไม่ค่อยสนใจเรื่องอื่นก็จะเน้นสุนทรียศาสตร์ เน้นคุณค่าทางจิต ในขณะเดียวกันครูกลุ่มที่เป็นสาระเช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือสังคมศาสตร์ กลุ่มเหล่านี้จะมีแนวคิดในเชิงของ essentialism หรือสาระนิยม เวลาสอนนักเรียนก็จะมุ่งสอนเนื้อหาสาระในหนังสือในตำรา เน้นสาระเป็นหลัก อะไรที่ไม่ใช่อยู่ในสาระ อะไรที่เป็นสิ่งรบกวนภายนอกก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญ จะมุ่งเน้นเนื้อหาสาระเป็นหลักอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนปรัชญาปฏิรูปนิยมก็จะเน้นคนออกไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เน้นในเรื่องของ การบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาต่างๆ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีแนวคิดมีปรัชญาที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่า ประสบการณ์ชีวิตได้เรียนรู้มาด้านไหนสายไหน ถ้าใครจบสายวิทยาศาสตร์ก็จะมีแนวคิดแบบ นักวิทยาศาสตร์หรือสารสาสนิยม ถ้าจบด้านศิลปะดนตรีก็จะมีแนวคิดแบบ idealism หรือจิตนิยมเป็นต้นนะครับ สาขาของปรัชญามีหลายสาขา เช่น อภิปรัชญา Metaphysics เป็นการศึกษาเกี่ยวกับความจริง Reality ญาณวิทยา Epistemology เป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ Knowledge คุณวิทยา Axiology เป็นการศึกษาเกี่ยวกับคุณค่าหรือค่านิยม value ในคุณวิทยานั้นก็จะแบ่งออกเป็นแขนงย่อยๆ เช่น เอติกหรือจริยศาสตร์ คุณค่าความประพฤติหลักแห่งความดี และสุนทรียศาสตร์ Aesthetics เป็นคุณค่าความงามศิลปะ จินตนาการความคิดความสร้างสรรค์ นี่คือสาขาย่อยๆ เพราะฉะนั้นปรัชญาจะเป็นเรื่องของการศึกษาความจริง ความรู้ ค่านิยม สุนทรียศาสตร์ หลักความดีงามศิลปะต่างๆ นักปรัชญาคนสำคัญเช่นโสเครติส เพลโต อริสโตเติล นี่ก็จะเป็น นักปรัชญาที่สำคัญที่มีชื่อเสียงในอดีตนะครับ ชองชาร์กรุสโซ ชองชาร์กรุสโซจะเปรียบเด็กเหมือนผ้าขาวบริสุทธิ์ รุสโซเชื่อว่าธรรมชาติของมนุษย์เป็นคนดีอยู่แล้ว ทุกคนเกิดมาอยู่บนพื้นฐานของความดี แต่สังคมทำให้มนุษย์เป็นคนเลว แปดเปื้อน และมนุษย์มีเสรีภาพตามธรรมชาติโดยไม่จำกัด แต่เมื่อมนุษย์มารวมกันเป็นสังคมจึงต้องมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพบางส่วน โดยการทำสัญญาประชาคม ความคิดของรุสโซจะมีอิทธิพลต่อการปฏิวัติฝรั่งเศสอย่างมาก และได้พัฒนามาเป็นทฤษฎีสังคมนิยม Socialist Theory รุสโซจะสอนให้คนกลับไปหาธรรมชาติ Back to Nature เป็นการยกย่องคุณค่าของคนว่า ธรรมชาติของคนดีอยู่แล้ว แต่สังคมทำให้เป็นคนเลวครับ นี่คือคำกล่าวของรุสโซ รุสโซว่าเด็กทุกคนเกิดมาเนี่ย มนุษย์ทุกคนเกิดมามีความดีอยู่ในตัว ธรรมชาติของมนุษย์นั้นเป็นคนดีในตัว เด็กเหมือนผ้าขาวบริสุทธิ์ พอมาเจอสังคมใหม่แต่งแต้มสีสันอะไรลงไป เขาก็จะเป็นเช่นนั้น ถ้าแต่งแต้มสีที่ดีลงไป เขาจะกลายเป็นคนดี ถ้าแต่งแต้มสีที่ไม่ดีลงไป ก็จะกลายเป็นคนไม่ดี เพราะฉะนั้นสังคมทำให้มนุษย์เป็นคนเลว เวลาจะแก้ไขปัญหามนุษย์หรือ คุณค่าทางจิตใจมนุษย์ต่างๆ ต้องให้เขา back to nature กลับไปหาธรรมชาติ เช่น เวลาเราเครียดมากๆเนี่ย ก็ให้ไปอยู่กับธรรมชาติ ให้ไปอยู่กับภูเขาป่าไม้น้ำตกลำธาร จะทำให้สามารถผ่อนคลายความตึงเครียดต่างๆลงได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะให้ความสำคัญกับธรรมชาติ back to nature นักจิตวิทยานักการศึกษาคนสำคัญมีอยู่หลายคน บุคคลเหล่านี้เราจะได้มีโอกาส ไปทำการศึกษาอย่างละเอียดในหัวข้ออื่นๆต่อไป ได้แก่หัวข้อจิตวิทยาการศึกษานะครับ เพราะนั้นเป็นคนที่มีความสำคัญมาก เช่นเรื่องของฟรอยด์เนี่ยซิกมันฟรอยด์เป็นบิดาของจิตวิทยา จิตนิยม กลุ่มจิตนิยม มัสโลก็จะพูดถึงทฤษฎีแรงจูงใจของมัสโล ลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ เอ็ดการ์เดล เอ็ดการ์เดลก็คือกรวยประสบการณ์ ทฤษฎีกรวยประสบการณ์ของเอ็ดการ์เดล โฮเวิร์ดการ์ดเนอร์ ทฤษฎีพหุปัญญา มนุษย์เรามี องค์ความรู้อย่างน้อย 8 ด้าน โฮเวิร์ดการ์ดเนอร์ พาฟลอฟ วัตสัน สกินเนอร์ ทอนไดค์ 4คนนี้เป็นนักจิตวิทยากลุ่มพฤติกรรมนิยม จะทำการทดลองกับสัตว์ทดลอง เพื่ออธิบายปรากฏการณ์การเรียนรู้ของมนุษย์ พาฟลอฟ เป็นทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกทดลองกับสุนัข วัตสัน ทฤษฎีการเรียนรู้ของวัตสันก็จะทดลองกับหนูสีขาว สกินเนอร์ สกินเนอร์จะทดลองกับหนูในกล่อง กล่องของสกินเนอร์หรือ Skinner box เป็นทฤษฎีการเสริมแรงของสกินเนอร์ ทอนไดค์จะทดลองกับแมว ทฤษฎีการเรียนรู้ของทอนไดค์แบบ ลองผิดลองถูก trial and error นะครับ แล้วทอนไดค์ก็เป็น บิดาแห่งจิตวิทยาการศึกษา ในเชิงพฤติกรรม หรือบิดาแห่งการของจิตวิทยาเชิง จิตวิทยาการศึกษาทั้งหมดนะครับ ทอนไดค์ เบนจามิน เอส บลูม จะเป็นทฤษฎีความมุ่งหมายทางการศึกษา พุทธิพิสัย จิตพิสัย ทักษะพิสัย Cognitive Domain Affective Domain Psychomotor Domain กิลฟอร์ด ทฤษฎีโครงสร้างทางปัญญาของกิลฟอร์ด เน้นความคิดสร้างสรรค์ เพียเจ ทฤษฎี พัฒนาการทางปัญญาของเพียเจ แล้วก็เอ็ดเวิร์ด โดโมโน ทฤษฎีหมวกหกใบ Six Thinking Hat จริงๆแล้วมีอยู่หลายคนนะครับ เพียงแต่ว่า นักทฤษฎีเหล่านี้เป็นทฤษฎีที่ออกข้อสอบได้ค่อนข้างบ่อย จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะ เพราะฉะนั้น ผู้นำกลุ่มต่างๆ เช่น ฟรอยด์เป็นบิดากลุ่มจิตวิเคราะห์ วัตสันเป็นบิดาของกลุ่มพฤติกรรมนิยม ทอนไดค์จิตวิทยาการศึกษา แฟรงค์พาสันบิดาแห่งการแนะแนว วิลเลียมวุนวิลแฮมวุนเป็นจิตวิทยายุคใหม่ นะครับ หรือว่าจิตวิทยาเชิงทดลองก็ได้ เพราะฉะนั้น มีอยู่หลายคนนะครับ มีอยู่หลายคน มีอยู่หลายทฤษฎีที่ ต้องรู้จัก และเราจะมีโอกาสไปศึกษาในหัวข้อต่อๆไปนะครับ วันนี้อย่างน้อยให้รู้จักว่า ในหลักของจิตวิทยาการศึกษาปรัชญาการศึกษานั้นมีบุคคลที่สำคัญ ที่เป็นที่เชื่อถือมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทฤษฎีของเขาถูกอ้างอิงถึงปัจจุบันนี้มีอยู่หลายคน ก็จะไปศึกษาละเอียดทีละคนในโอกาสต่อไปครับ ทฤษฎีกลุ่มเกสตันนักจิตวิทยาคนสำคัญเช่นแม็กซ์เวเทเมอร์ วูฟกังโคเลอร์ เคิร์ตคอปกา เคิร์ตเลวิน ทฤษฎีกลุ่มเกสตันจะให้ความสำคัญกับส่วนรวมมากกว่าส่วนย่อย เรื่องของสัญชาตญาณ การรับรู้สัญชาตญาณ กลุ่มเกสตันเนี่ยกล่าวว่าเวลาเราจะสอนอะไรก็แล้วแต่ให้สอนคนให้เห็นภาพรวมก่อน แล้วค่อยไปแตกแขนงทีหลังเช่น ถ้าจะสอนช้างให้เห็นช้างทั้งตัวก่อน แล้วค่อยไปสอนเรื่องงวง เรื่องงา เรื่องหู เรื่องหางทีหลัง อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มเกสตันครับ เพราะฉะนั้นมีอยู่หลายคนนะที่ต้องไปรู้จักเนี่ยบรูเนอร์ เพียเจ ซิกมันฟรอยด์ อีริกสัน โคเบิร์กเน้นเรื่องของจิตวิทยา เป็นจิตวิทยาในเชิง พัฒนาการทางจริยธรรม เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นกลุ่มจิตวิทยาพัฒนาการ จะเน้นเรื่องการศึกษาพัฒนาการของมนุษย์นะครับ ทีนี้ ความมุ่งหมายทางการศึกษา education objective อันนี้เป็นทฤษฎีของบลูม ทฤษฎีของบลูมเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดจนถึงปัจจุบัน บลูมบอกว่าการจัดการศึกษานั้นจะมีเป้าหมายเพื่อเกิด 3 อย่าง cognitive domain พุทธิพิสัย affective domain จิตพิสัย psychomotor domain ทักษะพิสัย คนเรียนไปต้องเกิดความรู้ ต้องเกิดคุณลักษณะเจตคติที่ดี ต้องเกิดทักษะกระบวนการหรือการปฏิบัติที่ดี ซึ่งบลูมเขาจะแบ่งออกเป็นลำดับลำดับ ความรู้จำใจเข้าจำรู้จำเข้าใจนำไปใช้ เป็นการคิดขั้นพื้นฐาน วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าเป็นความคิดขั้นสูง จำใจใช้วิสังประ อันนี้เป็นทฤษฎีของบลูม ทีนี้ แนวคิดของบลูมในปัจจุบันเนี่ยเดิมบอกว่าประเมินค่าเป็นการคิดสูงสุด แต่ปัจจุบันเปลี่ยนใหม่ครับ เอาสังเคราะห์มาไว้แทนประเมินค่า เอาประเมินค่าลงไปลำดับที่ 5 แล้วเปลี่ยนคำว่าสังเคราะห์เป็นสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นทฤษฎีใหม่ของบลูมกล่าวว่า กระบวนการคิดจะเริ่มต้นจากการคิดขั้นพื้นฐาน คือความรู้ความจำความเข้าใจนำไปใช้ นำไปสู่การคิดขั้นสูง วิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็คิดสร้างสรรค์ creative thinking ปัจจุบันถือว่าการคิดสร้างสรรค์เป็นการคิดที่ดีที่สุด เพราะจะนำไปสู่การเกิดนวัตกรรม ซึ่งทฤษฎีเดิมของบลูมนั้นกล่าวว่าประเมินค่าตัดสินคุณค่าได้เป็นดีที่สุดนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับ ปัจจุบันนี้ creative thinking สำคัญที่สุด ส่วนจิตพิสัยก็เรียงตามลำดับ รับรู้ตอบสนองให้คุณค่าจัดระบบคุณค่า สร้างลักษณะคุณค่าได้ด้วยตนเองจะเป็นจิตพิสัย ทักษะพิสัยเด็กจะเริ่มต้นจากการทำเลียนแบบทำตามแบบ ทำได้อย่างแม่นยำทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างเป็นธรรมชาติ นี่ก็คือทฤษฎีของบลูม ซึ่งได้รับการยอมรับเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า KAP นะ Cognitive หรือ Knowledge K Affective หรือ Attitude เป็น A จิตพิสัย P คือ Psychomotor หรือ Process เป็นทักษะนะครับ KAP อาจจะเรียกอย่างนึงว่า KAS ก็ได้ S แปลว่า skill ได้หมดเลย นะมี 3 ด้านสอนให้ทุกคนเกิดการเรียนรู้อยู่ 3 ด้าน การเรียนรู้ learning หมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่อนข้างถาวรอันเป็นผลมาจากการฝึกหัดและประสบการณ์ ถ้าเปลี่ยนเนื่องจากฤทธิ์ยาสิ่งเสพติด เปลี่ยนเนื่องจากความเจ็บป่วยทางกายทางใจ เปลี่ยนเนื่องจากความเหนื่อยล้าของร่างกาย เปลี่ยนที่เกิดจากปฏิกิริยาตอบสนอง อันนี้ไม่ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ต้องเปลี่ยนค่อนข้างจะถาวรจากการฝึกหัด ฝึกแล้วเปลี่ยน การถ่ายโยงการเรียนรู้แปลว่า นำสิ่งที่เรียนมาในอดีตมาใช้ในสถานการณ์ใหม่ที่ใกล้เคียง การถ่ายโยงการเรียนรู้แบ่งออกเป็นสองประเภทคือถ่ายโยงทางบวกกับถ่ายโยงทางลบ ถ่ายโยงทางบวกเช่น เคยเรียนรู้สิ่งหนึ่งแล้วทำให้เกิดการรู้อีกสิ่งหนึ่งได้ง่ายขึ้น เหมือนกับเดาะลูกตะกร้อได้ต่อมาเดาะลูกฟุตบอลจะง่ายยิ่งขึ้น หรือเราไปใช้กับสิ่งอื่นๆก็ได้เช่น สมมติว่าเคยเป็นครูมาก่อนหนึ่งโรงเรียน แล้วพอย้ายไปโรงเรียนใหม่ มันก็จะเจอปัญหาเดิมๆ ก็จะสามารถเอาความรู้ประสบการณ์ จากโรงเรียนเดิมไปสู่โรงเรียนใหม่ได้ อันนี้เรียกว่าการถ่ายโยงการรู้ทางบวก ส่วนถ่ายโยงการรู้ทางลบคือ สิ่งที่รู้ไปก่อนแล้วไปขัดขวางไปรบกวนสิ่งรู้ใหม่เช่น รู้ภาษาถิ่นแล้วไปเรียนภาษาอื่น ก็มีความทำให้เกิดความการขัดขวางเป็นต้นเช่น บางคนเป็นชนเผ่า รู้ภาษาถิ่นแล้วพอไปใช้ภาษากลางภาษาทางการก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันนี้เรียกว่าการเรียนรู้ทางลบนะครับ การถ่ายโยงการรู้ทางลบ แรงจูงใจของมนุษย์หรือ motivation มีหลายอย่างนะ มีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ใฝ่สัมพันธ์ใฝ่ก้าวร้าวใฝ่อำนาจใฝ่ที่พึ่ง คนที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดต้องมีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์สูง ต้องการประสบผลสำเร็จมีความมานะขยันอดทน แล้วก็การเสริมแรงมีเสริมแรงบวกเสริมแรงลบลงโทษบวกลงโทษลบ อันนี้เราจะไปศึกษาในเรื่องของจิตวิทยาการศึกษานะครับ การคิดมีหลายแบบนะมีคิดอย่างมีวิจารณญาณไตร่ตรองอย่างรอบคอบ คิดแก้ปัญหาพินิจเพื่อคลี่คลาย คลี่คลายสิ่งเหล่านั้นคิดสร้างสรรค์ creative thinking จินตนาการและสร้างสิ่งใหม่ นอกกรอบ คิดวิเคราะห์ความสามารถในการจำแนกแยกแยะคิดสังเคราะห์ สรุปรวบรวมประเด็นย่อยออกมาเป็นภาพรวมอันนี้คือความหมายของการคิดครับ keyword สำคัญเช่น Child Center ผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning การเรียนแบบกระตือรือร้นหรือการเรียนรู้เชิงรุก Passive Learning การเรียนแบบปกติ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับการศึกษา ในโอกาสต่อๆไปเราคงมีโอกาสมาเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อสอบ ในเชิงวิเคราะห์ในเชิงต่างๆโดยอาศัยเชื่อมโยงความรู้พื้นฐานเหล่านี้ ซึ่ง จะถือโอกาสในการติวโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ จะขอเน้นแค่พื้นฐานก่อนแนวข้อสอบก็ให้เฉพาะหลักพื้นฐานก่อน เพราะเราต้องมีความรู้พื้นฐานถึงจะนำไปสู่การวิเคราะห์ขั้นสูงได้นะครับ ลองมาดูความรู้พื้นฐานกันนิดหนึ่งนะ ข้อใดไม่ใช่ความหมายของการศึกษาตามแนวคิดของจอห์นดิวอี้ การศึกษาคือชีวิตคือความเจริญงอกงามคือประสบการณ์ การศึกษาคือการลงทุนข้อนี้ไม่ใช่ การศึกษาสอดคล้องกับข้อใดมากสุดความเจริญงอกงามครับ เด็กเปรียบเหมือนผ้าขาวบริสุทธิ์เป็นแนวคิดของฌองชาร์กรุสโซ Learning by doing เป็นแนวคิดของจอห์นดิวอี้หรือจอห์นดุย ปรัชญาการศึกษานำมาใช้ประโยชน์โดยตรงในข้อใด กำหนดเนื้อหาสาระ กำหนดวิธีสอน หลักการสอน กำหนดกระบวนการจัดการรู้ กำหนดเป้าหมายและจุดมุ่งหมายทางการศึกษาครับ ใครเชื่อปรัชญาไหนเขากำหนดเป้าหมายไปในทิศทางนั้น ประสบการณ์นิยมเหมาะกับการสอนวิชาได้มากสุด ประสบการณ์เน้นการทดลองครับ pragmatist หรือ experimental เน้นกับวิชาวิทยาศาสตร์ เพราะวิทยาศาสตร์จะต้องใช้การทดลอง ใช้การปฏิบัติจริงถึงจะรู้ได้ ถ้าวิทยาศาสตร์เน้น essentialism หรือ สาระอย่างเดียว คือนั่งเรียนแต่เนื้อหาสาระในหนังสือในตำราอย่างเดียวเด็กจะไม่เข้าใจครับ ต้องทดลองผ่านประสบการณ์ตรงถึงจะเข้าใจ หลักสูตรวิชาเลือกเสรีให้เรียนเลือกตามความถนัดความสนใจสอดคล้องกับ อัตถิภาวะนิยม existentialism ครับ การจัดหลักสูตรเน้นเนื้อหาเหตุผลสติปัญญา essentialism หรือสารัตถนิยมเน้นเนื้อหาสาระเป็นหลัก เน้นปัญญามากกว่าการปฏิบัติ เน้นการเรียนรู้ที่ลงมือปฏิบัติจริงตัวนี้ครับ ปฏิบัตินิยมหรือ experimentalism กับ pragmatist ตรงตัวนะ pragmatist แปลว่าการปฏิบัติ experimental แปลว่าการทดลอง ผ่านประสบการณ์ตรง ปัจจุบันการศึกษาไทยเน้นการศึกษาตามปรัชญาใดมากสุด ปัจจุบันเป็น active learning learning by doing ประสบการณ์นิยม ปรัชญาหมายถึงอะไร หมายถึงการความรักในความรู้ครับ love of wisdom ความรู้ความจริงอันเป็นนิรันดร์เป็นสิ่งประเสริฐ จิตวิทยาเป็นการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ study of พฤติกรรม behavior ครูห้ามนักเรียนไปวิ่งเล่นกับเพื่อนจนกว่างานจะเสร็จ อันนี้เป็นการลงโทษครับ ห้าม ลงโทษทางลบ ห้ามทำ ข้อใดหมายถึงการเสริมแรงทางลบ ให้รางวัลนักกีฬาที่ชนะเลิศ หยุดตำหนินักเรียนเมื่อมีพฤติกรรมการเรียนดีขึ้น อันนี้เป็นการเสริมแรงทางลบครับ ดูด่าว่ากล่าวนักเรียน อันนี้เป็นการลงโทษนะ ลงโทษทางบวก ออกคำสั่งอันนี้เอาการบ้านมาส่งให้ตรงเวลา อันนี้ก็เป็นการลงโทษครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีการเสริมแรงกับการลงโทษ ลงโทษทางบวก เสริมแรงทางลบ เพิ่มสิ่งที่ไม่ชอบเข้าไป นี่คือการลงโทษทางบวก อะไรที่เด็กไม่ชอบก็เอาสิ่งนั้นเข้าไป เช่นการเฆี่ยนตีการดุด่าเด็กไม่ชอบ เอาสิ่งที่ชอบออกมาก็เช่น เด็กชอบเล่นเกมแล้วไม่ให้เด็กเล่น เด็กชอบเล่นกีฬาไม่ให้เด็กเล่น อันนี้เป็นเรียกว่าการลงโทษทางบวกนะครับ ลงโทษทางลบ ลงโทษทางบวกคือใส่สิ่งที่ไม่ชอบเข้าไป ลงโทษทางลบก็คือเอาสิ่งที่ชอบออกมา ต่อไปครับ การนำสิ่งที่เรียนรู้ในอดีตมาใช้แก้ปัญหาใหม่ๆ เราจะเรียกว่าการถ่ายโยงการเรียนรู้ ความหมายของการเรียนรู้แปลว่าเปลี่ยนพฤติกรรมถาวรอันเป็นผลมาจากการฝึกหัด บุคคลที่จะประสบความสำเร็จมากสุดต้องมีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์สูง การเรียนการสอนสอดคล้องกับ Active Learning มากสุด Lecture คือการบรรยาย Demonstration การสาธิต Discussion อภิปราย Project คือโครงงาน โครงงานเน้นกระบวนการคิดขั้นสูง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตรงข้ามกับ Passive Learning นะครับ ข้อใดหมายถึงการคิดวิเคราะห์ สรุปรวบรวม จำแนกแยกแยะครับ คิดวิเคราะห์คือจำแนก ตัดสินคุณค่าคือประเมิน คลี่คลายปัญหาคือคิดแก้ปัญหา การคิดที่ดีสุดในปัจจุบันคือ creative thinking คิดสร้างสรรค์ครับนำไปสู่การเกิดนวัตกรรมดีที่สุด เพราะฉะนั้นที่เราได้เรียนวันนี้นั้นเป็นเพียงความรู้เบื้องต้นที่อย่างน้อยที่สุดต้องรู้ก่อน แต่จะจำได้มากจำได้น้อย วิเคราะห์ได้หรือวิเคราะห์ไม่ได้ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมีโอกาสไปฝึกฝนต่อๆไป ในการคิดวิเคราะห์ขั้นสูง แนวข้อสอบขั้นสูง แต่อย่างน้อยที่สุดให้รู้ว่ามีทฤษฎีเหล่านี้ ให้รู้ว่ามีทฤษฎีการเสริมแรง ทฤษฎีแรงจูงใจ การถ่ายโยงการเรียนรู้ ทฤษฎีต่างๆเนี่ยให้รู้ว่าในการจัดการศึกษา ในปรัชญาการศึกษา จิตวิทยา พัฒนาศึกษาศาสตร์ต่างๆ เขามีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ค่อนข้างเยอะ ต่อไปก็คงจะได้มีโอกาสไปศึกษาทีละเรื่องทีละประเด็นทีละทฤษฎีให้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่การปูพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะเกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานทางการศึกษาก็สรุปทบทวนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ